Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
หนูซื้อแกอยู่ไทยแล้ว
โอ้ย
โอเค
อ่าโอ้
สามสิบสองปี
เอาเอาสามหนู
ยี่สิบสามสามสิบสองปีแล้วขอให้
ยี่สิบสามมาสามสิบสองปีแล้ว
ขอให้เฮียอยู่กับหนูเป็นนานขอให้เฮียรักหนูแบบนี้
เข้าเดิมไม่ต้องเพิ่มเพราะว่ามันเกินแล้ว
หนูก็จะรักเฮียแบบนี้ไปเรื่อย
ผมไม่ได้ให้แหวนแน่นอน
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยมันต้องมาเป็นงูใช่ไหม
ที่หนูที่เราไม่รู้อ่ะจริง
ไม่รู้
อะไรอ่ะอย่าเปิดนะ อย่านะ
สร้อย
อย่าเปิด
อย่าเปิดนะ
เพราะว่าซื้อสร้อยให้หนู
อ่าเอ้ย
อย่าเปิดนะ
อ่ะเร็วๆถ้าประทับใจต้องกอด
ไหนดูสิ
ว้ายอุ้ยของจริงว่ะมีกำไรใส่
อ้ายโอ้
อยู่ดีก็มีงู
ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง